สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้นะฮะ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ เกศบัวตูม กรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ กรุใหม่บางขุนพรหม แยกแยะได้จาก ต้องมี ตาเจดีย์ ของวัดใหม่ อมตรสปรับติดด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นกรุเก่า ก็จะไม่มีตาเจดีย์ปั๊มติดไว้ หรือเป็นพระที่ออกก่อนหน้าในปีพศสองพันห้าร้อย หรือออกคราวเดียวกัน แต่ไม่ได้ปั๊มตายางไว้ ก็ถือว่าเป็นพระกรุเก่านะครับ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม เปิดกรุอย่างเป็นทางการ นะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อย แล้วก็ มีประธานฝ่ายฆราวาสก็คือ พลเอกประภาสจารุเสถียร ยศในขณะนั้น พระในเจดีย์ ที่โบราณท่าน ต้องบรรจุพระไว้อย่างต่ำ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ ก็แสดงว่ามีพระเป็นจำนวนมาก ส่วนที่เราเคยเห็นตามหนังสือต่างๆ รูปภาพประกอบว่ามีกองดินนะฮะในเจดีย์ และบ่งบอกว่ามีพระที่เสียหาย เป็นจำนวนมาก มีพระที่ เหลืออยู่ประมาณ สองพัน กว่าองค์ อันนี้ เป็นสิ่งที่ ไม่จริงนะครับ เพราะว่าเฉพาะพลเอกประภาสท่านได้บูชา สมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนี้นำไปที่จังหวัดลำปางนะฮะ ก็มีจำนวนมากเกินหมื่นองค์ นะครับ มีประวัติ มีการพิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริง อย่างชัดเจน ในภาคเหนือนะฮะ จะมีพระ สมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมค่อนข้างจะเยอะนะครับ คนที่มีความรู้คนที่ไม่สนใจ ในเรื่องราวของ พุทธพาณิชย์ ซึ่งเซียนเป็นผู้นำเสนอ ก็ต่างหาบูชาเก็บไว้เพื่อเป็นสิริมงคลกัน มาดูรูปลักษณ์ลักษณะพิมพ์ทรงขององค์นี้นะฮะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม ก็สังเกตดู การนั่งนะฮะ เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร แล้วก็มีเส้นแสงนะครับ แล้วก็เราจะเห็นใบหู ตรงนี้นะครับ พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้นะฮะเราก็ใช้การวิเคราะห์แบบกว้างๆรูปทรงแบบ มิติกว้างๆนะฮะเพื่อที่จะระบุว่าน่าจะเป็นพระพิมพ์อะไร พระสมเด็จองค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะครับ เส้นซุ้มมีการเซตตัวนะฮะพื้นผิวก็มีการเซตตัวเป็นผิวหางกระเบนนะฮะตลอดจนฝั่งซ้ายขององค์พระนี้มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้นนะฮะ ซึ่งเกิดจากธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ ทั้งนี้ เราสามารถยืนยันได้ว่าพระหลายๆพิมพ์จะมีลักษณะปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็พิมพ์ เกศบัวตูมแบบเดียวกันนี้นะฮะ บางองค์ก็ไม่มีปูนงอกไม่มีเส้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังถูกปั๊มตาวัดไว้นะฮะสีของน้ำมือก็ เก่านะฮะแล้วก็ มีการงอกของปูนขึ้นมา เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะฮะไม่เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะ มี โค้งเล็กน้อยนะฮะด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมาจุดนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตในพระ ทุกองค์ โดยเฉพาะพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นี่นะฮะเพราะว่าจะอยู่ในเจดีย์นานแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงถ้าองค์ไหนเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ราบเรียบเป็นเส้นตรงก็ ต้องพิจารณาดีๆนะฮะว่าจะใช่หรือเปล่า จะเป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือไม่นะครับ มาดูด้านข้างนะฮะตรงขอบนะเราก็เห็นร่องรอยของ ขี้กรุฝังติดในตามรอยแตกนะฮะ ด้านในก็เห็นรูปทรงขององค์พระ นิดหน่อยนะฮะเพราะว่า เป็นพระที่น่าจะกดพิมพ์ ได้ไม่ลึกเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะทำให้เส้นสายต่างๆมองเห็นไม่ชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมาตัดสินที่กล้องกำลังขยายสูงนะฮะเพราะว่า จะเห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดเจนกว่า ภาพถ่ายที่ถ่ายจากกล้องธรรมดาหรือ กล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะจะสังเกตผิวนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำ นะครับเนื้อเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็มีลักษณะของปูนงอกทับน้ำหมึกนะฮะ น้ำหมึกเป็นน้ำหมึกสีฟ้า มีขี้กรุ ติด ทั่วไปหมดนะฮะแต่ไม่ ถึงกับมีมาก สังเกตดูผิวนะฮะปูนงอกขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะฮะเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ตามขอบนะเป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะฮะเพราะว่า ตามขอบต่างๆเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง มาดูด้านหน้านะฮะภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านซ้ายนะฮะ เส้นสายขยุกขยิกมีการเซตตัวพื้นผิวบริเวณรอบๆก็มีการเซตตัวนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขวาขององค์พระนะฮะ เราเห็นภาพ ด้วยตาแบบนี้ ก็ หายห่วงนะครับ เพราะว่าลักษณะแบบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพซึ่งเกิดจากธรรมชาติจริงๆ อันนี้น่าจะเป็นช่วงบริเวณเส้นฐานต่างๆนะครับ ที่กุก็สารพัดชนิดนะฮะลงไปเกาะจับติดบนผิวพระแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ อันนี้เป็นภาพของบริเวณฐานนะฮะสังเกตดูเนื้อนะฮะ มีการเซตตัวสูงสูงต่ำต่ำ ภาพนี้ก็น่าจะเป็น ฐานนะฮะ เนื้อนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ภาพนี้เป็นลักษณะของ หัวเข่าขวานะฮะด้านบนเป็นวงแขน อันนี้เป็นหัวเข่าด้านซ้ายนะฮะ ไม่มีเส้นชายจีวร สังเกตดูเนื้อนะเหมือนหินอ่อน วงแขนนะฮะ พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงก็ต้องมีลักษณะเส้นสายแบบนี้นะฮะ อันนี้บริเวณ หน้าอก ภาพนี้เป็นบริเวณพระพักตร์นะฮะมีรอยน้ำหมึก ติดอยู่นะฮะ ก็บ่งบอกว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ นั้นมีจำนวนมาก ลักษณะการเก็บก็คือวางซ้อนๆกันไปนะฮะ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องการขยายสูงแบบสดๆกันนะฮะ เริ่มจากพระพักตร์ สังเกตดูผิวนะมีการเซตตัวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ เนื้อลักษณะแบบนี้นะฮะ มีสูงมีต่ำนะฮะ อย่างนี้ธรรมชาติสร้างนะฮะ มีรอยแยกเข้าไปในผิว มีขี้ขุฝังติดตามรอยแยกนี้นะครับ ผิวพรรณความสูงของเส้นสายต่างๆค่อนข้างจะ ตื้นนะฮะ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง แต่ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิกนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากธรรมชาติ ล้วนแต่มีคุณค่าทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เป็นบริเวณหัวเข่านะฮะ อันนี้เป็นฐานตรงนี้เป็นเส้นแซมนะครับ อันนี้เป็นฐานที่สองหรือฐานบัว ฐานสิงห์ก็เห็นไม่ชัดเจนนะเพราะว่า เพราะว่ามีการงอกของปูน ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฮะ ดังนั้นการพิจารณาพระสมเด็จนะฮะ โดยเฉพาะบางพรหมกลุ่มใหม่แบบนี้ ไม่สามารถจะเอาตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายติ่งเซียนมาชี้ชัดได้นะฮะเพราะว่าแต่ละองค์ก็มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป ในเจดีย์นะฮะมีโซน ที่จะเก็บพระ มีหลายโซนนะฮะ ทั้ง โซนที่อยู่สูง ห่างน้ำ โซนใกล้น้ำโซนที่น้ำท่วมถึง โซนที่ใกล้ปล่องที่เขาตกพระกันโซนพื้นที่แบบนี้ก็มีพระที่เปื้อนโคลน นะฮะเป็นจำนวนมาก การเอาพระ องค์เดียวนะฮะมาชี้ตำหนิ พิมพ์ทรง ชี้เอกลักษณ์ว่าพระแท้ต้องเป็นแบบนี้ ถือว่าเป็นการศึกษาแบบเก่านะครับ ประเดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุคันไซ บริเวณด้านหลังนะฮะ ขี้กรุก็จับติดพองามนะครับ อันนี้น้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุนะฮะที่เห็นเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะครับ สังเกตสีขาว ที่ ทับรอยหมึกนะฮะ นี่ก็คือปูนที่งอกขึ้นมาจาก องค์พระนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นคิกขุที่เกิดใหม่นะฮะ เพราะว่าพระชุดที่นำให้ชมนี้ออกจากวัดบางขุนพรหมแล้วมีการปั๊มตาเสร็จก็ ถูกนำไปเก็บรักษาไว้ใน วัดนะฮะ ซึ่งไม่ใช่วัดบางขุนพรหมแต่เป็นวัดอื่น ซึ่ง เจ้าอาวาสมีความผูกพันกับ วัดบางขุนพรหมมีความผูกพันกับวัดระฆัง หรือมีความผูกพันกับสมเด็จโตนะครับ จะสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงศักยภาพของพระชุดนี้ จะมีมากกว่าพระที่ออกจากเจดีย์และก็อยู่ในมือคนเช่น พระที่พบเจอในภาคเหนือ พบเจอที่จังหวัดลำปางซึ่ง พลเอกประภาสได้บูชานำขึ้นไปนะครับ การหยดน้ำยาเช็คแผ่นซ้ายก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะหยดน้ำยาตรงนี้นะครับ พระสมเด็จนะฮะตามโบราณได้บันทึกไว้ว่าถูกสร้างด้วย ปูนเปลือกหอยนะครับก็คือ โบราณท่านเรียกว่าพระปูนปั้นนะฮะ ดังนั้นส่วนผสมหลักส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเป็นปูนนะครับ เมื่อปูนมีอายุเก่าถึงยุคนะฮะ จะมีปฏิกิริยากับน้ำยาเช็คแผ่นไซส์ เวลาเราหยดลงไปนะฮะ ถ้าพระที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลัก ก็คือปูนเปลือกหอยนี่นะฮะน้ำยา ก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมนะไม่กระจาย ไปตามพื้นผิวนะฮะ ตอนนี้เราหยดลงไปแล้วนะฮะ อันนี้ถือว่าโอเคนะฮะพิสูจน์ได้ ว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลัก ก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อเราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้านะฮะมาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ศึกษา สะสมด้วยหลัก วิทยาศาสตร์หลักธรรมชาติวิทยาก็จะโอเคกว่า ที่เราศึกษาเรื่องของตำหนิพิมพ์ส่งนะครับ ดูเส้นซุ้มนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พื้นผิวนะฮะก็มีการงอกของปูน นะ มีขี้กรุจับติด พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม ที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมก็มีหลายพิมพ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีน้อยในเจดีย์นะฮะ พระที่มากที่สุดก็คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ก็มีหลายแม่พิมพ์นะฮะหลายยุค ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม มีทั้งพิมพ์ของหลวงศิษย์นะฮะ มีพิมพ์ของหลวงวิจารณ์ แล้วก็พิมพ์ของ บางขุนพรหม ที่แกะแม่พิมพ์ในขณะนั้น องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ ชัดเจนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ถึงแม้เส้นสายจะดูยากแต่ก็ถือว่างดงามคลาสสิกนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหม เนี่ยเราเจอลักษณะแบบนี้ ก็ ถือว่า แท้แน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็น ลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์มนุษย์ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ